ต่อจากนี้ไป เป็นโอกาส ดี ที่ มันจะทำความ คุ้นเคย กับกายกับใจตัวเอง ในการ ในพุทธศาสนา ฝ่ายทิเบต คำว่านั่งสมาธิ เขามีคำว่า กลม แปลว่า ทำให้คุ้นเคย ทำให้คุ้นเคยกับ พระธรรม ทำให้ คุ้นเคยกับความสงบทำให้คุ้นเคยกับกาย กับใจ ของตัวเอง โดยปกติ เรามี ภาระ หน้าที่ ทางโลกมากมาย โอกาสที่ จะได้เฝ้าสังเกต ธรรมชาติ คือกายคือใจ ยาก ดูได้บ้าง แต่จะดูให้ ต่อเนื่อง ยาก การเป็นเวลา ในการ ภาวนา ในรูปแบบ ในการ นั่ง ขัดสมาธิ อิริยาบถ ที่ ตรง แต่ไม่เกร็ง ก็เพื่อ ช่วยโอกาส ให้เราได้ฝึก ให้อยู่ในปัจจุบัน อดีต ก็คือความจำอนาคต ก็คือความคิด ความจำและความคิด เกิดที่ไหน เกิดในปัจจุบันนั่นเอง ปัจจุบันจึงเป็นจุดรวม ของอดีต ปัจจุบันอนาคต ที่ในการ ฝึกจิตให้ ปล่อยวาง สิ่งเศร้าหมองต่างๆในจิตใจ ต้องเริ่มต้นให้จิตมีที่อยู่อาศัย ที่มั่นคง และเยือกเย็น เรียกว่าวิหารธรรม วิหารธรรม มีหลายประเภท ที่ เราจะใช้กันวันนี้ก็คือลมหายใจ เราให้จิตใจ อยู่กับลมหายใจ เพื่อให้ลมหายใจกลายเป็น วิหารธรรม ของเรา สิ่งที่เราต้องการ ก็คือพุทธภาวะคือภาวะตื่นรู้อยู่ในปัจจุบัน ภาวะตื่นรู้ ในปัจจุบัน จะปรากฏขึ้น ในเมื่อเรา น้อมจิตอยู่ในวิหารธรรม เราต้องยอมเสียสละ ความสุข กับความจำความสุขกับความคิดต่างๆ ให้จิตอยู่กับการสัมผัส ของลมหายใจ เข้าลมหายใจออก เราไม่ได้เพ่ง ลมหายใจ แต่เราตั้งตัวรู้ขึ้นมา และให้ตัวรู้นั้น รู้สิ่งเดียว แค่รู้ลมหายใจ ถ้าความคิดอย่างอื่น แทรกแซงเข้ามารู้แล้ววาง ไม่ต้องสู้กับมัน ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ถือว่าธรรมดา เหมือนเราเดิน ในตลาด สวนทาง ชาวบ้านเขา แต่ละคนเราไม่ต้องไปเถียงกับเขา ไม่ต้องตามเขา ไม่ต้องไปชนเขา แล้วก็ค่อยๆ เดินไป เลี่ยงเขา การในการอยู่กับลมหายใจ เราก็เลือก จุดใดจุดหนึ่งในกาย ที่ลมหายใจปรากฏชัด เป็นที่ตั้ง ของสติ ที่ลมหายใจเข้า ก็มีความ เพียร โดยธรรมชาติของร่างกาย เป็นสัญชาตญาณที่จะ ดึงออกซิเจน เข้ามาบำรุงร่างกาย ในช่วงหายใจเข้า เราจึงเน้นความผ่อนคลาย รู้แบบผ่อนคลาย แบบสบายๆ แต่ลมหายใจออก มีการผ่อนคลายโดยธรรมชาติ เราจึงต้องเสริมความเพียร โดยเฉพาะช่วงท้ายๆ ของลมหายใจออก เป็นช่วง อันตรายที่จิตจะชอบเผลอ นั้นเราก็เพิ่ม ความเพียรความตั้งอกตั้งใจ ช่วงหายใจออกโดยเฉพาะตอนท้าย และหายใจเข้า กำหนดแบบ ผ่อนคลายอีกที ผ่อนคลายไม่ใช่ ปล่อยปละละเลยยังมีความรู้อยู่ แต่เมื่อเราสลับ การกำหนดลมหายใจแบบสบายๆผ่อนคลายช่วงหายใจเข้า กับ การตั้งอกตั้งใจ เพิ่มมากขึ้นช่วงหายใจออก การสลับกันนั้นทำให้ ไม่เหนื่อย ไม่เบื่อ ในขณะที่ ลมหายใจเข้า นั่นแหละคือชีวิตของเราทั้งหมด ไม่มีอะไร อื่นไกลนี่คือ ชีวิตเรา หายใจออก การรู้ตัวอยู่กับ ลมหายใจออกนี่คือชีวิตเรากำลังทำความคุ้นเคยกับชีวิต ชีวิตคืออะไรชีวิตคือกายชีวิตคือใจ ลมหายใจคือกาย ผู้รู้ลมหายใจคือใจ นั้นเราก็รู้ลม คือรู้กาย เรายังมีความรู้ตัวรู้ก็คือผู้กำหนด เรียกว่ารู้ใจ รู้ตัว หายใจเข้านี่เราไม่ต้องทำอะไร ร่างกายมันทำเอง ร่างกายก็ ดึง ลม เข้า มา ดึงออกซิเจนเข้ามาในกาย ลมหายใจ ออกร่างกายก็ผ่อนคลาย เราจึงต้อง ตั้งใจมากขึ้นไม่อย่างนั้นจะเผลอ ไม่อย่างนั้นจะฟุ้งซ่านหรือจะง่วง แล้วสังเกตในลมหายใจเข้า ก็รู้สึกดีฮะ มันรู้สึกดีเหมือนเรา หิวข้าวกินข้าวกระหายน้ำ กินน้ำ ร่างกายกระหายออกซิเจน ก็ดูดออกซิเจนว่ามีความสบายอยู่ในตัวให้สังเกต หายใจออกนี่มันมีการผ่อนคลายอยู่ในตัว มันมีความสุขแบบผ่อนคลายที่เราต้องรู้เท่าทัน เพลิดเพลินกับมันไม่ได้ แต่รู้เท่ารู้ทัน นั้นเราไม่ต้องทำอะไรมาก มี การท้าทาย ว่าต้องการให้ลมหายใจ เป็นวิหารธรรมของเรา หมายถึง วาวุ่นขุ่นมัวเมื่อไรทุกเมื่อไร ตั้งสติ กับลมหายใจ รู้สึกสบาย เข้าไปในที่ ร่มเย็นของเรา และต้องการฝึกตัวรู้ ให้ตื่นอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งก่อนที่จะ ตื่นรู้ แบบเป็น อัตโนมัติเป็นธรรมชาติ แบบพระอริยเจ้า มันต้องตื่นรู้อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งต่อเนื่องก่อน สิ่งที่ทำหน้าที่ นี่ก็คือลมหายใจ ต้องสร้างความรู้สึกแบบรักลมหายใจเป็นเพื่อนกับลมหายใจเอ็นดูลมหายใจ เห็นบุญคุณของลมหายใจ